สวัสดีวัยรุ่น วันนี้พี่บังจะมาบอก skill เกี่ยวกับการทำรองเท้าการเลือกพื้น อุปกรณ์ที่ช่างทุกคนจะต้องมีนะวะอุปกรณ์ช่างที่ทุกคนต้องมีอย่างน้อยก็คือ คีมดึงหนังหน้าหรือคีมปะนกแก้วต้องมี ส้อมไว้ตอกในงานปะต้องมีนี่พื้นฐานนะ และพวกตาไก่พวกตัวชุดตอกตาไก่เราต้องมีเพราะเราเป็นงาน basic ที่เราต้องใช้เป็นงาน basic ที่เราต้องใช้ ไม้บรรทัด เข็มต่างๆ ทุกเบอร์0 3 2 4 0 3 2 4 0 3 2 4ท่องไว้0 3 2 4 0 3 2 4ต้องใช้เข็ม อุปกรณ์ และถ้าคุณไม่มีเครื่องก็ใช้กระดาษทรายช่วยได้ถ้าเรายังไม่มีทุนพอที่จะซื้อเครื่องเพราะคนที่เข้ามาทำรองเท้าบางสังเกตด้วยว่า เข้ามาทำตอนที่แบบไม่มีอะไรจะทำ แต่จริงๆอาชีพรองเท้าไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่แบบเราไม่มีงานจะทำแล้วเรามายึดอาชีพรองเท้า คนส่วนมากชอบมายึดอาชีพรองเท้าตอนที่ สิ้นไร้ไม้ตอก <laughs> คือไม่มีอะไรจะทำแล้วมาทำรองเท้าจริงๆอาชีพรองเท้าไม่ใช่นะไม่ใช่คุณไม่มีอะไรทำคุณยึดเป็นอาชีพได้เลยอาชีพรองเท้าอ่ะเพราะอาชีพรองเท้าทำเงินได้ดีมากทำเงินได้ดีกว่าอาชีพหลักถ้าคุณทำงานยังไม่ถึงหลัก หลายหมื่นหลายแสนอ่ะ คุณสามารถ แค่เปิดร้านซ่อมรองเท้าก็ได้แล้ว คุณแค่เปิดร้านซ่อมรองเท้าคุณก็สามารถเลี้ยงชีพได้แล้วโดยที่คุณไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครด้วยนี่คือวิบังจะมาบอกให้ และสิ่งหลักๆที่เราต้องมีก็นั่นแหละคร่าวๆถ้าเรายังไม่มีเครื่อง ก็ใช้เทคนิคโดยการใช้กระดาษทรายแล้วก็พันเอา แล้วก็สามารถช่วยถูได้นี่คือถูๆไถๆนะแต่ถ้าทำจริงๆมันต้องมีเครื่องมันต้องมีเครื่องถ้ามีเครื่องแล้วมันจะโอเค เนี่ยหลักๆของมัน เนี่ย พวกนี้ใช้ไปตลอดชีพ เข็ม ได้ส่วนได้แล้วแต่จะเลือกได้เย็บได้อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเย็บแบบไหนก็ได้แล้วก็หุ่นรองเท้า หุ่นรองเท้าเป็นสิ่งสำคัญ คนส่วนมาก จะชอบซื้อหุ่นรองเท้าไปผิดแบบ รองเท้าสตาร์ทกับรองเท้าคัชชูเหมือนกัน มันต่างกันแค่2ชิ้นกับ1ชิ้นคนก็ไม่ค่อยจะรู้แล้วก็ไปสั่งหุ่นรองเท้าคัชชู ไปทำเป็นรองเท้าสตาร์ทปัญหาของมันก็คือเวลาเราดึงหนังหน้าทรงมันจะเสีย ก็ทรงอ่ะเหมือนเราตัดเสื้อผ้าถ้าทรงมันแบบคนละแบบ เสื้อผ้าคนละทรงความ fitting ของมันไม่ได้เรื่องของเรื่องน่ะทำไมถึงเราต้องรู้นะก็ฝากไว้ทุกๆคน ว่าอาชีพรองเท้าไม่ใช่อาชีพที่คุณเป็นอาชีพเลือกสุดท้ายแต่อาชีพรองเท้าเป็นอาชีพที่ ประกอบ อาชีพได้ตลอดชีวิตและส่งชั่วลูกชั่วหลานไม่ใช่อาชีพเป็นตัวเลือก นะสำหรับพี่บังทำรองเท้ามีอะไรปรึกษาพี่บังได้ถ้าทุกคนเป็น FC พี่บังอ่ะมากันนานตั้งนานแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่บังด้วย กดไลค์กดแชร์พี่บังมั่งนะ พี่บังพร้อมจะแบ่งปันให้กับทุกคนแหละ เพราะว่าคนเราพี่บังย้ำตัวเองเสมอว่าเราเกิดมา เพื่อส่งต่อและแบ่งปันนะรู้เรื่องวัยรุ่น จุ๊บป๊อป